ป๋อมแป๋ม เผยไอซ์ แพลนเรื่องลูกแล้วยอมรับเครียดเรื่องสามี เป็นนักแสดงนางร้ายหน้าสวยอีกหนึ่งคนของวงการบันเทิงสำหรับไอซ์ อภิษฎาก่อนหน้านี้ประกาศข่าวดีกลายเป็นคุณแม่ป้ายแดงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แถมยังมีเพื่อนซี้กับป๋อมแป๋มนิติ ซึ่งป๋อมแป๋มก็เผยว่าอยากให้เพื่อนมีภาวะตั้งครรภ์ที่มีความสุขมากที่สุด โดยสามีของไอซ์ยังไม่กลับมา ส่วนการดูแล เราก็ปล่อยเพราะไม่ค่อยมีสติ เวลาเจอไอซ์ก็เครียดตามประสาคุณแม่มือใหม่ หลายคนก็คอยจับจ้องเกี่ยวกับประเด็นสามี ก็เลยรู้สึกว่าวันไหนเพื่อนอยากมีเวลา enjoy เพื่อนก็ร้องเพลงไม่หยุด โดยตอนนี้ไอซ์ท้อง 5 เดือน ได้หลานสาว ก็ดี ไอซ์ก็อยากได้ผู้หญิง เพราะไอซ์เป็นคนรักสวยรักงาม ในเรื่องของสามีเขาก็รับรู้แต่ตกใจหนัก เพราะเขาไม่ใช่คนในวงการ ว่ามันกลายเป็นเรื่องใหญ่โตที่คนเอาไปพูดปากต่อปาก ไอซ์ก็เคยบอกว่าจริงๆแล้วไม่ต้องตอบเรื่องไอซ์ทุกครั้งก็ได้ แต่เราก็ตอบให้ทุกครั้ง ตอนนี้ไอซ์วางแผนไว้หมดแล้ว มันเป็นสิ่งที่ไอซ์ต้องการและใช้ชีวิต ไอซ์ก็มีความสุขชีวิตแฮปปี้ และก็ตั้งใจที่จะคลอดลูกที่ไทย และก็เลี้ยงลูกที่ไทยไปก่อน ส่วนเรื่องจะย้ายไปอยู่กับสามีไหมเรื่องนี้ยังไม่รู้